ไก่ทั้งหมดซิบหกซิบเจ็ดตัวซิบแปดตัวท่นเอามันออกได้อยู่บ่นะั่นมันกบบระพบบินถ้าเป็นไก่บานเฮาบินเลี่ยวนะั่นสวัสดีชาวโลกเบิ่งเว้าเบิ่งสวัสดีชาวโลกสวัสดีชาวโลกว่าเบิ่งสวัสดีชาวโลกฮิปป้าวบิ่งสวัสดีชาวโลกโอ้ เขาจะไปเก็บไข่ไปเก็บไข่ไปอันใส่หน้ากากพร้อมด้เพิ่นย่ันไก่ติดโควีคอูปกระเิสัตอย่างนัมแล้วมังะผาลำัผาลำ ินทาบานลำเงินลานนี่ค่ะคอยฝุ่นนะไก่้อันนี้เด้เงียบปานนั้งไก้อารมณ์ดีไก้อารมณ์ดีเฮินเปิดเพลงมันฟังไงกี้ไก้เข้าไปอ่ะ้ออกอ้ามออกจ้ะฝุ่นไปบ่งไทย แต่ขายอยู่ที่นี่มีคนมาทำมอันซื้อทุกมือนั่นเราอวนห่างผาดละลอยบานเข้าผาดละลอยเออเดีขายคู่มืออยู่ฮารังเทียบ่พ่อเขาขายเนาะอบเคยเพ่อขายตรงนี้มันมันบเคยขายได้นี่มันได้ซิปคน,น่วยเลย มันเริ ite, it ่มเทาบอเออมันเริ่มเทาไกลจากปีตอนคอยม่ตอนนั้นมันเขาก็เป็นเพียงไรฟังเนาะไปนั่งขวบเขาไดนั่งยุบไกลทั้งเหมือนจาโตนี่อือยันนี่ยักโตลอือกู มันบ่คอยเสียงดังคือไนกะลบ้านเท่านอเจ็ดตัวทแปดตัวทีแต่วแวี่แตััน่แปี่แป็นัี่ปดตวี่แป็นอี่แปัี่เป็เปเตัว่ปด่ปดตเวี่แปวี่แตี่แปแวแปว กไกลทางมืดซ er. ิบหกซิบเจ็ดตัว kind ซ of ิบแปดตัวท่นเอามันออกได้อยู่บ่นั Low> ่นมันกระพบบินถ้าเป็นไก่บานเห่าบินเรี่ยวนั่นมันทุกโลบ่อยากกินเอาไปยินกันังบ่เอามากินนะเปรียวเปรียวจ้ำเกลือกิน

บี่เออนี่บังที่ปีนี่ค่ะเออเพราะว่ามันมี่งไปอยู่อืมอืมเอามันคือออกนกำกันกับพี่ไอ้ลุกเอามาเสียบเด็กโอ้แบบเทวะนี่พี่ไอ้คอยเสียบอันบักบักหน้าก็บักหูดก็บักสมโอใช่ในต้นเดียวกันไอ้กี้มันเป็นต้นบักสมโออืม บานนี้เอามาเสียบฝากเลี้ยงอันเฮียนข้าเป็นโลกปูกแบบโหดบ่เป็นนั่นเบิ้งบักูดนั่นกัเลยอ๋เห็นบ่นั่นนั่นสมโอใส่บักนาวอยู่ใส่ป่านี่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 มันเป็นนวยเนาะนี่กิ่งบักนาวนี่เดี๋ยวมันเป็นนวยแบบนนี่อืมนี่เดี๋ยวยบักนาวเหรออืมนั่นบักนาว มีเทองบักหน้าบักกูดแล้วก็บ,บักสมโอในตนเดียวกันอ <c oughs> เออก <c oughs> ็ดีตัวเราแถมเออเอคีว่มีใบโมูกินเงนด้่อใบมดเออยอืมมีบักหน้ามีบักสมโอแล้วก็อัน พิวไทยซิลิปีนั่นบกูดบกูดบริเก็บเออลำไยพันลำพูนแสบนี่แหละได้กินคูเมอรอกินจนข่อยอืดแต่จะม,มาเด็ดไปกินก็อยากจะนั่งดือลูกไงหวานผอ,อมปลูกไง มีแต่ธรรมชาติแล้วก็มีสารพิษที่เข้ามานี่มันเอาผ้ากันเด็ดกินหมัดเราได้นี่เด็ดกินหลายแล้วลูกไงมันแซ่บพ่อมมันบ่อใคยต้นมันสูงอืที่ยายมึงอันเอาเสียกจังไลยเท่เอิ่นว่าตอนมอยมันสูงจีแล้วมันสอนได้ยังไงก่อนทุกเห็ดมันมันบ่อพอทุกบ่อให้มันถึงสูงจะเอานมายังก่อนตอนนี้ที่จะเอาใส่เสียกจังมันนะ อเอาเสียกจองมาเลยอืมนี่ไันสิออกดอกนี่อื่อมอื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 มอนมอือมอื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 มอ้มอืมอืมอวมอืมมันเอมอื นี่ลุงได้หน้ำปลด้วยดตะกี้้ปอดสารผิดทำใ่ขางหัวที่ให้ปลูกไว้อืมนัไงบางง่ากอืมันค่อติวมัากปเก็บใส่ห้ามแกงเหี่วโอ้เออมน่ออมอืยามนที่นั่นอือ สวัสดีชาวโลกเบิงหมสวัสดีชาวโลกเบิงว้าเบิงสวัสดีชาวโลกสวัสดีชาวโลกว้าเบิงสวัสดีชาวโลกพี่ฟาว่าเบิงสวัสดีชาวโลกโอ้